โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมแบงค์นะและตอนนี้เราก็อยู่เกม Anime Last Stand กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครอย่าง Pirate Singer นะฮะร่าง Evo หรือว่า Evo Yuta นั่นเองครับ เฮ้ย Evo Uta เดี๋ยวชื่ออูตะขออภัยอะอูตะมันใช่ไหมใช่แหละ buff อวตารนะฮะก็ Evo Uta นะครับ ก็เป็นตัวละครไฮบริดนะคุณผู้ชมแหมตอบโจทย์ผมอีกแล้วฮะ stat จะเป็น damage เอส เอส ครับ ระยะ เอส เอส แล้วก็ cooldown เอส เอส ครับ ต้นไม้ก็ไม่ได้ฝากเหมือนเดิมครับ buff ที่ใช้ก็จะเป็น buff อวตารนะครับผม buff อวตารก็จะบวก damage ให้เรานะ ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ระยะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ โอกาสติด cri สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ crit damage ยี่สิบห้า ครับ วางได้แค่ตัวเดียวนะฮะ ตัวละครนี้สามารถหาได้จากแคปซูลฮาโลวีนอีกแล้วนะฮะ ของ Evo ก็แลกได้ที่ Event Shop ได้เลยครับ Single Microphone ฮะก่อนไปรับชมกันต่อนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณบ๊อบบี้นะครับที่ใจดีให้ยืม ไอ ดี อีกแล้วนะฮะก็ลองสุ่มโกโจ สี่สิบเก้า บาท มาดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า มีการันตีด้วยนะครับเนี่ย มีโกโจด้วยทุกคน โอกาสได้รับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีไก่ตัว secret ขายเพียบ ไก่ mythic ก็มี รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี Shop จดทะเบียนการค้าแล้ว มีแจกโค้ดด้วยนะครับ สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย บล็อก ที เอส ให้บริการแบบ Anime Vanguard มี ไอ ดี ไก่เทพมากมายราคาถูกและ game pass ราคาสุดคุ้ม และไอเทมอีกมากมายในราคาที่ดีที่สุด พร้อมให้บริการแล้วทุกคนสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลย ก็ อีโวยูตะนะคุณผู้ชมก็อืมยูตะเนี่ยอีโวอูตะนะคุณผู้ชมก็เป็นตัวละครธาตุไม้หรือว่าธาตุพืชนะ ผมเรียกเป็นเอ่อพืชอะ <laughs> อันนี้เป็นธาตุไม้แล้วกันเนาะธาตุไม้เกมนี้มันมีน้อยมากครับคุณผู้ชม แล้วก็ค่าคอร์สน้องถูกมากไหมเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบเองครับ ถูกมาก skill สวยมากนะ สวยสุดในในแก๊งฮาโลวีนแล้วแหละ ก็อัปเกรดศูนย์นะครับ ก็จะมี damage อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ครับ ระยะ สามสิบเอ็ด cooldown สี่จุดสอง นะครับ อัปเกรดหนึ่ง damage เพิ่มเป็น หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ระยะ สามสิบสี่ ครับ cooldown สี่จุดสอง ครับ อัปเกรดสอง damage เพิ่มเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เอ็ม นะฮะ ระยะ สามสิบเจ็ด ครับ cooldown เท่าเดิมครับ อัปเกรดต่อไปได้ skill ใหม่เป็น Note Crush ใช่ไหม Crush หรือ Curse Crush ดิ ก็เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเส้นตรงเป็นวงกลมนะคุณผู้ชม อัปเกรดสาม damage เพิ่มเป็น สามจุดหนึ่ง เอ็ม ครับ ระยะ สามสิบหก ครับ cooldown สามจุดแปด นะฮะ อัปเกรดสี่ damage เพิ่มเป็น สี่จุดหนึ่ง เอ็ม ครับ ระยะ สามสิบแปด ครับ cooldown เท่าเดิมครับ อัปเกรดห้า damage เพิ่มเป็น แปดจุดเก้า เอ็ม ครับ ระยะ สี่สิบเอ็ด cooldown เท่าเดิมครับ อัปเกรดถัดไปได้ skill ใหม่เป็นซาวเฮชชัวฮะ โอ้ เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีวงกลมเป็น Full แอล อี นะคุณผู้ชมตีรอบตัวนะ วงใหญ่เบิ่มๆเลยนะ โอ้ยแจ๋วว่ะ damage เพิ่มเป็น สิบเอ็ด เอ็ม นะ ระยะ สี่สิบสาม ครับ cooldown เท่าเดิมครับ อัปเกรดเจ็ด damage เพิ่มเป็น สิบสี่ เอ็ม ครับ ระยะ สี่สิบหก cooldown เท่าเดิมฮะ เฮ้ย cooldown เท่าเดิมอีกแล้วเหรอ อัปเกรดสุดท้ายครับ damage เพิ่มเป็น สิบเจ็ดจุดหก เอ็ม ครับ ระยะ สี่สิบแปด ครับ cooldown เท่าเดิมครับ อุ้ย นี่เป็น full ด้วยคุณผู้ชม อืม แจ๋วเลยนะครับเนี่ย อืม เพราะว่าเกมเนี้ยตัวละครธาตุพืชมันน้อยมาก ปกติเราก็ใช้แต่อุนคิวล่าใช่ไหมล่ะ ผมก็เบื่ออุนเหมือนกันนะ เออ มีน้องมาเสริมทีมธาตุพืชก็ดีหน่อยฮะ โอ้ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างจริงฮะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวละคร อีโวอูตะคุณผู้ชมเก่งปะเฮ้ยผมชอบนะ ตีไฮบริดแล้วก็ตี full ด้วยขั้นท้ายแจ๋วเลยครับ มันมันต้องแจ๋วแล้วครับ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ตัวละครธาตุพืชของเกมนี้คือแบบว่ามีน้อยมากครับ ปกติเราก็ใช้แต่อุนคิวล่าเนาะอืม ก็ดีครับมีน้องมาเสริมทีมครับ ก็จบนะครับสำหรับคลิปรีวิว อีโวอูตะนะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ